สวัสดีค่ะ ฟ้าใสณภัทชาค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทราบดวงของคนที่เกิดวันจันทร์กันนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าได้ใช้ชีวิตคู่กับคนที่เกิดทั้งแปดวันนะคะ จะมีความเหมาะสมกันมากน้อยแค่ไหน แต่ตอนนี้เราจะมาทราบพื้นดวงของคนที่เกิดวันจันทร์กันก่อนค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นคนที่จิตใจดีค่ะ เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่นนะคะ และก็ยังเป็นคนใจเย็น เป็นคนพูดจาไพเราะอ่อนหวานค่ะ ชอบให้อภัยคนอื่นได้ง่ายนะคะ และก็ มักจะไม่ชอบความรุนแรงค่ะ เป็นคนที่โรแมนติกนะคะ รวมไปถึงยังเป็นคนที่มีเสน่ห์มากด้วย เป็นคนขี้สงสารนะคะ และก็ใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นอีกด้วยค่ะ ส่วนข้อเสียของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนที่เกิดวันนี้นะคะ ก็มักจะเป็นคนที่ขี้งอนนะคะ และก็มักจะจู้จี้จุกจิกค่ะ เป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อย ไปจนถึงคิดมากเลยนะคะ บ่อยครั้งค่ะ ที่คนเกิดวันนี้มักจะทุกข์นะคะ เพราะว่าเป็นคนที่คิดมากนั่นเองค่ะ รวมไปถึงนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ มักจะเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายนะคะ แล้วก็ยังเป็นคนที่หูเบาด้วย ด้วยความที่เป็นคนที่ขี้สงสารนะคะ บางครั้งก็อาจจะทำให้คนที่เกิดวันนี้นะคะ เสียเปรียบคนอื่นได้ง่ายค่ะ ด้วยความที่เป็นคนที่ขี้เกรงใจนะคะ แล้วก็สงสารเขาไปหมดค่ะ ก็ตรงนี้คนวันจันทร์ก็ต้องรอบคอบด้วยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของอารมณ์ค่ะ ที่คนเกิดวันนี้มักจะมีอารมณ์แปรปรวนได้ง่ายค่ะ คือจะหงุดหงิดง่ายนะคะ ถ้าเกิดว่าเอ่อเจอเรื่องที่ไม่พอใจนะคะ หรือว่าเอ่อเป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดเล็กคิดน้อย แล้วก็เกิดอารมณ์เสียได้ ก็ตรงนี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยค่ะ ดวงความรักของคนที่เกิดวันจันทร์กับวันอาทิตย์ค่ะ เมื่อคนสองคนมาเจอกันนะคะ ก็ในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ ก็ถือว่าส่งเสริมกันได้ดีนะคะ เพราะคนที่เกิดวันอาทิตย์ เป็นคนที่มีความขยัน มีความเป็นผู้นำ มีความอดทนนะคะ และก็ยังเป็นคนที่รักความก้าวหน้าด้วย ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์ก็เป็นคนที่ช่างเอาอกเอาใจนะคะ และก็ยังเป็นคนที่ คอยให้กำลังใจ คนอื่นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณทั้งสองคน มาช่วยกันทำงานนะคะ ก็สามารถที่จะส่งเสริมกันได้ดีทีเดียวค่ะ ในด้านของความรักความโรแมนติกนะคะ ของคุณทั้งคู่ค่ะ คุณก็มีให้กันพอสมควรค่ะ แต่ในเรื่องที่จะต้องระมัดระวังนะคะ ก็เห็นจะเป็นเรื่องของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งคนเกิดวันนี้ มักจะเครียดนะคะ แล้วก็มักจะกังวลได้ง่าย โดยเฉพาะเรื่องงานค่ะ เพราะฉะนั้นด้วยความที่ว่าเป็นคนเครียดนะคะ แล้วก็พูดตรงด้วย ทำให้คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยอยู่ด้วยแล้วรู้สึกอึดอัดนะคะ เพราะว่าคนวันจันทร์เนี่ยจะเป็นคนที่ขี้งอน แล้วก็ยังเป็นคนที่คิดมากด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คุณทั้งคู่นะคะ ควรที่จะหันหน้าเข้าหากันนะคะ แล้วก็คุยกันด้วยความเข้าใจด้วย จะทำให้ความรักของคุณนะคะ ไม่เกิดปัญหา หรือว่าไม่ทะเลาะกันบ่อยๆนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ยอมใจเย็นลงสักหน่อยนะคะ แล้วก็พูดคุยดีๆกับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์ก็ต้องให้อภัยคนที่เกิดวันอาทิตย์บ่อยๆนะคะ ก็จะทำให้ชีวิตคู่ของคุณนะคะ ทั้งสองคนมีความสุขมากขึ้นได้ค่ะ ก็สรุปแล้วนะคะ ดวงความรักของคนที่เกิดวันจันทร์ และก็วันอาทิตย์นะคะ ก็ถือว่าในเรื่องของหน้าที่การงานก็ส่งเสริมกันได้ดีค่ะ เป็นคู่ที่เข้าอกเข้าใจกันได้ดีถึงแม้ว่าจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันบ้างนะคะ ในด้านของความรักความโรแมนติกทั้งคู่ก็ถือว่าดีพอสมควรค่ะ แต่สิ่งที่จะต้องระวังก็คือในเรื่องของการปะทะคารมนะคะ เพราะคนหนึ่งเป็นคนพูดตรงนะคะ อีกคนหนึ่งก็เป็นคนที่ อารมณ์แปรปรวนนะคะ แล้วก็คิดมากด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ คุณทั้งสองคนก็ต้องหมั่นที่จะเข้าใจและให้อภัยกันบ่อยๆด้วย ถ้าเกิดมีโอกาสนะคะ ก็ควรจะหมั่นไปทำบุญร่วมกันบ่อยๆ จะได้ช่วยส่งเสริมให้ชีวิตคู่ของคุณมีความสุขมากขึ้นได้ค่ะ ดวงความรักของคนที่เกิดวันจันทร์กับวันจันทร์ค่ะ เมื่อคนสองคนมาเจอกันนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน ก็ถือว่าไปกันได้ดีพอสมควรค่ะ เพราะต่างฝ่ายต่างก็เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะงานเกี่ยวกับธุรกิจค้าขายนะคะ หรือว่างานบริการนะคะ ทั้งคู่ก็สามารถ เอ่อ เขาเรียกว่าทำได้ดีทีเดียวค่ะ ถึงแม้ว่าบางครั้งนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะคะ ด้วยความที่ต่างคนต่างเหมือนมาก เอ่อ เหมือนกันมากจนเกินไปนะคะ ในเรื่องของอารมณ์นะคะ ก็อาจจะหงุดหงิดต่อกันได้ง่ายนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเกิดปัญหาขึ้นมาเมื่อฝ่ายหนึ่งนะคะ รู้สึกหงุดหงิดท้อแท้ใจนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ก็ควรที่จะเป็นจุดยืนและให้กำลังใจกันนะคะ เพื่อที่หน้าที่การงานของคุณทั้งสองคนก็จะได้ประสบความสำเร็จค่ะ ในด้านของความรักความโรแมนติกนะคะ ของคนที่เกิดวันจันทร์กับวันจันทร์ค่ะ ก็ทั้งสองคนนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะคุณต่างคน ต่างก็มีความโรแมนติกอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ ซึ่งคนเกิดวันจันทร์เนี่ยก็จะเป็นคนที่ช่างเอาอกเอาใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อบอุ่นค่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นคนที่ชอบแคร์ความรู้สึกของคนอื่นอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความโรแมนติกนี้ก็คือ จะดีมากๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับคุณทั้งคู่นะคะ แต่เรื่องที่จะต้องระมัดระวังนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของอารมณ์นะคะ พอทั้งคู่เนี่ยจะมีอารมณ์ที่อ่อนไหวง่ายเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ขี้เบื่อเหมือนกันด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ คุณทั้งสองคนนะคะ ก็จะต้องระวังเรื่องนี้ด้วย เพราะว่าอาจจะทำให้ความรักของคุณนะคะ เกิดปัญหาได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะคะ อ่อนไหวมากจนเกินไปนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ คุณทั้งสองคนนะคะ ควรจะมีความหนักแน่นให้กันในการใช้ชีวิตคู่นะคะ ร่วมกันนะคะ รวมไปถึงต่างฝ่ายต่างก็ต้องเห็นคุณค่าของกันและกันนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจกันนะคะ มันที่จะเข้าใจความเป็นตัวตนของกันและกัน ถ้าเกิดฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดคิดมากหงุดหงิดนะคะ ฝ่ายหนึ่งก็จะต้องคอยปลอบใจนะคะ คอยเข้าใจนะคะ ก็จะทำให้ความรักของคุณมีความสุขได้ค่ะ ก็สรุปแล้วนะคะ ความรักของคนที่เกิดวันจันทร์กับวันจันทร์นะคะ ก็เข้ากันได้ดีนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน โดยเฉพาะธุรกิจค้าขายนะคะ หรือว่างานเกี่ยวกับการบริการค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักความโรแมนติกค่ะ คุณทั้งสองคนนะคะ ก็ถือว่าเป็นคู่ที่ดีมากเลยทีเดียวค่ะ แต่สิ่งที่ควรระวังนะคะ ก็คือเรื่องของอารมณ์นะคะ แล้วก็ความอ่อนไหวของคุณทั้งคู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ คุณควรจะมีความมั่นคงนะคะ แล้วก็มีความหนักแน่นในการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะ แล้วก็คอยให้กำลังใจกัน ซึ่ง ซึ่งกันและกันนะคะ ก็จะทำให้ชีวิตความรักของคุณทั้งคู่มีความสุข และก็มั่นคงได้ค่ะ ดวงความรักของคนที่เกิดวันจันทร์กับวันอังคารค่ะ เมื่อคนสองคนนะคะ มาเจอกันค่ะ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ก็ถือว่าเข้ากันได้ดีทีเดียวค่ะ เพราะคุณทั้งสองคนนะคะ ต่างก็มีพื้นฐานความจริงใจอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของหน้าที่การงาน คนที่เกิดวันอังคาร ก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่อดทนขยันนะคะ ส่วนคนวันจันทร์ก็เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบนะคะ และก็ยังเป็นคนที่คอยใส่ใจด้วยคนรอบข้างด้วยนะคะ จึงทำให้หน้าที่การงานของคุณทั้งคู่นะคะ สามารถไปกันได้ดี ถึงแม้ว่าบางครั้งนะคะ ก็อาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันบ้างนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าทั้งสองคนนะคะ คุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะคะ ก็รับรองค่ะ หน้าที่การงานของคุณที่ทำด้วยกัน ก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ ในด้านของความรักความโรแมนติกนะคะ คุณทั้งคู่นะคะก็จะเป็นคู่ที่สดชื่นรื่นรมเลยทีเดียวค่ะ เพราะต่างคนต่างก็คอยดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน คนหนึ่งนะคะดูอบอุ่น อีกคนหนึ่งก็ช่างเอาอกเอาใจนะคะ จึงทำให้ความรักของคุณทั้งคู่มีความสุขและก็สดชื่นนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดอยู่กันไปนานๆนะคะ ก็อาจจะมีบ้างนะคะ ที่มีโอกาสที่จะขัดแย้งกันบ้างค่ะ เพราะว่าด้วยความที่คนหนึ่งเป็นคนอารมณ์ร้อนนะคะ คนหนึ่งเป็นคนใจเย็นนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีความคิดเห็นหรือว่าอารมณ์นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากนะคะ ฉะนั้นหากคุณทั้งสองคนหันมาเข้าใจกันนะคะ หันมาใส่ใจของเอ่อความรู้สึกของต่างฝ่ายนะคะ คือฝ่ายหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าอารมณ์ร้อนหงุดหงิดขึ้นมา อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ก็ควรที่จะเข้าใจนะคะ แล้วก็ไม่คิดมากด้วย เพราะว่าอาจจะทำให้ความรักของคุณจืดชืดได้ ดังนั้นนะคะ คุณทั้งสองคนก็ควรที่จะเข้าใจความเป็นตัวตนของกันและกัน แล้วก็มีโอกาสหมั่นทำบุญร่วมกันบ่อยๆนะคะ ก็จะช่วยเสริมความรักของคุณให้มีความสุขและอบอุ่นได้ค่ะ สรุปแล้วนะคะ ความรักของคนที่เกิดวันจันทร์กับวันอังคารค่ะ ก็ในเรื่องของหน้าที่การงานก็ถือว่าเข้ากันได้ดีค่ะ ในด้านของความรักความโรแมนติกนะคะ คุณทั้งคู่ก็มีให้กันได้ดีทีเดียวค่ะ แล้วก็ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ก็อาจจะมีขัดแย้งกันบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณต่างฝ่ายต่างให้อภัยกันนะคะ ความรักของคุณก็จะมีความสุขและอบอุ่นมากเลยทีเดียวค่ะ ดวงความรักของคนที่เกิดวันจันทร์กับวันพุธกลางวันค่ะ เมื่อคนสองคนมาเจอกันนะคะ ก็ถือได้ว่าคู่นี้นะคะ เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ทั้งคู่นะคะ ก็จะช่วยส่งเสริมกันได้ดีมากๆ โดยเฉพาะธุรกิจค้าขายนะคะ หรือว่างานเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารนะคะ งานที่ต้องใช้คำพูดนะคะ เพราะทั้งสองคนนะคะ ก็เมื่อมาอยู่ด้วยกันแล้วก็จะเป็นคนที่ช่วยเหลือกันได้ทุกๆด้านนะคะ ของชีวิตช่วยเสริมซึ่งกันและกันได้ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน ครอบครัวนะคะ หรือว่าทุกๆเรื่องนะคะ เมื่อต่างฝ่ายมีปัญหานะคะ อีกฝ่ายหนึ่งก็จะคอยให้กำลังใจกันเป็นอย่างดีเลยค่ะ ถือได้ว่าเป็นคู่ที่ช่วยส่งเสริมกันในเรื่องของหน้าที่การงานได้ดีมากๆค่ะ แล้วก็ในเรื่องของความรักความโรแมนติกนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์กับคนที่เกิดวันพุธนะคะ คุณทั้งคู่นะคะ ก็มีให้กันเรื่อยๆเลยค่ะ เป็นคู่รักคู่ใคร่นะคะ ที่มีความอ่อนหวาน แล้วก็คอยให้กำลังใจกันดีมากเลยค่ะ ทำให้เกิดความพอเหมาะพอดีนะคะ ทำให้ความรักของคุณทั้งคู่ มีความสุขสดชื่นนั่นเองค่ะ ส่วนปัญหาเรื่องของการขัดแย้งนะคะ ก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าคนเกิดวันจันทร์นะคะ ก็มักจะเป็นคนที่คิดมากนะคะ เป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนค่ะ ก็อาจจะมีบ้างค่ะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะคะ ทั้งคู่นะคะ สุดท้ายแล้วก็มักจะเข้าใจกัน และก็ให้อภัยกัน ทำให้การครองคู่ของคุณทั้งสองคนนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหานั่นเองค่ะ ก็สรุปแล้วนะคะ ความรักของคนที่เกิดวันจันทร์กับวันพุธกลางวันนะคะ ก็ถือว่าไปกันได้ดีมากในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ ในด้านของความรักความโรแมนติกนะคะ คุณทั้งคู่นะคะ ก็มีให้กันได้ดีมากเลยค่ะ ถือว่าเป็นคู่ที่มีความเหมาะสมกันมากเลยทีเดียวค่ะ เป็นคู่รักที่หวานแหวว และก็อบอุ่นมากเลยค่ะ ดวงความรักของคนที่เกิดวันจันทร์กับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เมื่อคนสองคนนะคะมาเจอกัน ในเรื่องของหน้าที่การงาน ก็ถือได้ว่าคนทั้งสองคนช่วยเสริมกันได้ดีมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินทั้งสองคนนะคะ ก็ช่วยเขาเรียกว่าช่วยส่งเสริมกันได้ดี เพราะว่าคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ก็จะเป็นคนที่มีสติปัญญาดี แล้วก็ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์ก็คือเป็น นักจัดการนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบนะคะ เพราะฉะนั้นคุณทั้งสองคนก็ช่วยเสริมกันได้ดี ถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะต้องมีความเหน็ดเหนื่อยกันบ้างนะคะ แต่ภายหลังคุณทั้งสองคนก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ในด้านของความรักความโรแมนติกนะคะ คุณทั้งคู่ก็อาจจะมีบ้างนะคะ แต่อาจจะไม่บ่อยสักเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากทั้งสองคนเป็นคนที่คิดมากด้วยกันทั้งคู่นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความคิดในเรื่องของอารมณ์ ทั้งสองคนเนี่ยมีความขัดแย้งกันอยู่ไม่น้อย เป็นเหตุให้การใช้ชีวิตคู่ความรักของคุณเนี่ย มีความเหนื่อยอยู่สักหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณทั้งสองคนควรจะหันหน้าเข้าหากันนะคะ พูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล และก็มีเมตตาต่อกัน ให้อภัยกันบ่อยๆนะคะ และถ้าเกิดมีโอกาสก็ควรจะทำบุญร่วมกันบ้างนะคะ ก็จะช่วยส่งเสริมชีวิตความรักชีวิตคู่ของคุณให้มีความสุขมากขึ้นค่ะ ก็สรุปแล้วนะคะ ดวงความรักของคนที่เกิดวันจันทร์กับวันพฤหัสบดีนะคะ ก็ถือว่าเป็นคู่ที่ช่วยส่งเสริมกันได้ดีมากนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ ในด้านของความรักความโรแมนติกเนี่ย ก็อาจจะมีบ้างนะคะ แต่อาจจะไม่บ่อยสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีการขัดแย้งในเรื่องของความคิดนะคะ อารมณ์นะคะ เพราะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณทั้งสองคนนะคะ ก็ควรจะหันหน้าเข้าหากันนะคะ แล้วก็หมั่นที่จะคอยพูดคุยกันให้กำลังใจกันนะคะ ก็จะทำให้ความรักของคุณมีความสุขสดชื่นได้ค่ะ ดวงความรักของคนที่เกิดวันจันทร์กับวันศุกร์ค่ะ เมื่อคนสองคนมาเจอกันนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่เข้าอกเข้าใจกันได้ดีมากเลยค่ะ คนเกิดวันจันทร์เป็นคนที่อบอุ่นช่างเอาใจนะคะ แล้วก็ส่วนคนที่เกิดวันศุกร์ก็เป็นคนที่โรแมนติกอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ช่างเอาใจเหมือนๆกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของหน้าที่การงานคนทั้งคู่นะคะ ก็ช่วยส่งเสริมกันและกันได้ดีนะคะ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับธุรกิจความสวยงามนะคะ ก็จะไปกันได้ดีมากเลยทีเดียวค่ะ ในด้านของความรักความโรแมนติกนะคะ ก็เรียกได้ว่า น้ำตาลเรียกพี่เลยค่ะ เพราะว่าทั้งทั้งสองคนนะคะ ก็มีความโรแมนติกอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ เมื่อคนมาทั้งสองคนมาเจอกันนะคะ จึงเป็นคู่รักที่มีความหวานนะคะ และก็มีความสุขสดชื่นอยู่ไม่เบาเลยทีเดียวค่ะ แต่สิ่งที่ทั้งคู่นะคะควรระวังก็คือความอ่อนไหวนั่นเอง ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่นะคะ ถ้าเกิดว่าต่างฝ่ายต่างอ่อนไหวเนี่ย ก็อาจจะทำให้ชีวิตความรักของคุณทั้งคู่มีปัญหาได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คุณทั้งสองคนนะคะ ก็ควรจะมีความหนักแน่นในการใช้ชีวิตคู่นะคะ ไม่ว่าถ้าเกิดว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะคะ เจอปัญหาหรือว่ามีเรื่องไม่สบายใจอะไร อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องคอยเข้าใจนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจกันนะคะ ก็จะทำให้ความรักของคุณทั้งคู่นะคะ มีความสุขและก็มั่นคงได้ สรุปแล้วนะคะ ดวงความรักของคนที่เกิดวันจันทร์กับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานก็ถือว่าเข้ากันได้ดีมากนะคะ โดยเฉพาะ ธุรกิจเกี่ยวกับความสวยงามค่ะ ในด้านของความรักความโรแมนติกนะคะ ทั้งคู่ก็มีให้กันมากเลยทีเดียวค่ะ เป็นคู่ที่มีความสุข มีความรักที่หวานแหวว มีความสดชื่นนะคะ ชุ่มฉ่ำหัวใจไม่น้อยเลย แต่สิ่งที่ทั้งคู่ควรจะระวังก็คือความอ่อนไหวนะคะ เพราะทั้งสองคน มี มีเสน่ห์อยู่ในตัวทั้งสองคนอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดอ่อนไหวนะคะ ก็จะทำให้ความรักของคุณเกิดปัญหาขึ้นได้ ฉะนั้นถ้าเกิดคุณทั้งสองคนนะคะ มีความหนักแน่นในการใช้ชีวิตคู่ แล้วก็ เห็นคุณค่าของกันและกันนะคะ ก็จะทำให้ชีวิตความรักของคุณทั้งคู่ มีความสุขและก็มั่นคงได้ค่ะ ดวงความรักของคนที่เกิดวันจันทร์กับคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ เมื่อคนสองคนมาเจอกันนะคะ ก็คนที่เกิดวันเสาร์เป็นคนที่มีความแข็งแรงนะคะ และก็คนที่เกิดวันจันทร์ก็เป็นคนที่สุภาพนิ่มนวลด้วย ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ถือว่าส่งเสริมกันได้ดีมากค่ะ เนื่องด้วยคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ก็มักจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำค่ะ ขยันอดทน สู้ไม่ถอยนะคะ และก็คนที่เกิดวันจันทร์ ก็เป็นคนที่อ่อนโยน คอยช่วยเหลือ คอยให้กำลังใจนะคะ ผลงานของทั้งคู่ก็เลยประสบความสำเร็จนั่นเอง ในด้านของความรักความโรแมนติกนะคะ ทั้งคู่ก็อาจจะมีให้กันบ้าง แต่ก็ไม่ค่อยบ่อยนักนะคะ เนื่องจากคนที่เกิดวันเสาร์มักจะเป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นคนที่พูดตรงนะคะ และเป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกด้วย ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์เป็นคนที่ชอบความโรแมนติก ชอบความอ่อนหวานนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งคู่จึงมีอารมณ์ขัดแย้งกันบ้าง ในเรื่องของความคิดนะคะ ในเรื่องของอารมณ์นะคะ เพราะว่าคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่คิดมากนะคะ และก็มักจะคิดน้อยอกน้อยใจไปเอง ด้วยความที่คนวันเสาร์เนี่ยก็มักจะเป็นคนที่พูดตรงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณทั้งสองคนนะคะ ก็ควรที่จะหันหน้าคุยกันด้วยความเข้าใจนะคะ และก็หมั่นให้อภัยกันบ่อยๆ มีโอกาสนะคะ ก็หมั่นทำบุญร่วมกันบ้างนะคะ ก็จะช่วยส่งเสริมชีวิตคู่ของคุณให้มีความสุขมากขึ้นค่ะ ก็สรุปแล้วนะคะ ดวงของคนที่เกิดวันจันทร์กับคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ก็ถือว่าช่วยส่งเสริมกันได้ดีมากในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ในเรื่องของความรักความโรแมนติกนะคะ ก็อาจจะมีบ้างแต่ไม่ค่อยบ่อยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณทั้งสองคนนะคะ ก็ต้องหมั่นเติมความหวานให้กันบ้างค่ะ เพื่อชีวิตคู่ของคุณจะได้มีสีสันนะคะ และในเรื่องของอารมณ์ความขัดแย้งที่คุณทั้งสองคนมีก็ควรที่จะให้อภัยกันบ่อยๆนะคะ เพื่อที่ความรักของคุณก็จะได้มีความอบอุ่นและมั่นคงค่ะ ดวงความรักของคนที่เกิดวันจันทร์กับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะ เมื่อคนสองคนนะคะมาเจอกันนะคะ ก็ต่างคนต่างก็เป็นคนที่เจ้าอารมณ์ด้วยกันทั้งคู่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณทั้งคู่นะคะ มีโอกาสที่จะขัดแย้งกันได้บ่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือว่าเรื่องอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว คุณทั้งคู่นะคะ ควรที่จะหันหน้าเข้าหากัน แล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็ต้องยอมรับความคิดเห็นของกันและกัน แล้วก็คอยให้กำลังใจกันนะคะ ก็จะทำให้ชีวิตการงานของคุณทั้งคู่ มีความ เอ่อ เขาเรียกว่ามีความมั่นคงนะคะ แล้วก็สร้างความร่ำรวยให้กับครอบครัวได้ค่ะ ในด้านของความรักความโรแมนติกนะคะ ของคนที่เกิดวันจันทร์และก็วันพุธกลางคืนนะคะ ก็จะเป็นคู่ที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าความโรแมนติกนี่ก็พอจะมีบ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่ มักจะมีปัญหาหรือว่าเกิดปัญหาในเรื่องของอารมณ์ค่ะ ด้วยความคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ เป็นคนที่หงุดหงิดง่ายนะคะ แล้วก็ใจร้อน พูดจาโผงผางตรงไปตรงมา ส่วนคนวันจันทร์ ก็เป็นคนที่ขี้งอน นะคะ แล้วก็อารมณ์แปรปรวน รวมไปถึงเป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อยด้วย เมื่อต่างฝ่ายต่างมาเจอกัน โอกาสที่จะปะทะกัน โอกาสที่จะทะเลาะกัน ก็มีเกิดขึ้นได้บ่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเกิดว่าอยู่กันไปนานๆนะคะ แล้วก็เกิดปัญหาในเรื่องของอารมณ์นะคะ ทั้งสองคนก็มีโอกาสที่จะมีปัญหานะคะ ในเรื่องของครอบครัวนะคะได้ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าคุณทั้งสองคนนะคะ หมั่นที่จะ เอ่อเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ยอมรับความคิดเห็นของฝ่ายตรงข้ามนะคะ ก็คือคอยเข้าอกเข้าใจความเป็นตัวตนของกันและกันนะคะ ก็จะช่วยทำให้ชีวิตคู่ของคุณมีความสุขมากขึ้นได้นะคะ ก็สรุปแล้ว ความรักของคนที่เกิดวันจันทร์กับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ก็ถือว่าเป็นคู่ที่ ต้องปรับตัวกันสักหน่อยนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หรือว่าทุกๆเรื่องนะคะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็เป็นคนที่เจ้าอารมณ์ด้วยกันทั้งคู่ ถ้าเกิดว่าคุณยอมรับฟังความคิดเห็นของกันและกัน และก็คอยให้กำลังใจกันนะคะ ชีวิตหน้าที่การงานของคุณก็จะมีความมั่นคงได้ค่ะ ในเรื่องของความรักความโรแมนติกนะคะ คุณทั้งคู่ก็มีให้กันดีนะคะ แต่ข้อเสียก็คือ ต่างฝ่ายต่างมีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณควรที่จะระมัดระวังเรื่องนี้ด้วย เพราะถ้าเกิดว่าต่างฝ่ายต่างปล่อยให้นะคะ ปล่อยเลยตามเลย ก็มีโอกาสที่จะเกิด ปัญหาในเรื่องของการแตกแยกได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณทั้งสองคนนะคะ ก็ต้องหันหน้าเข้าหากัน ปรับตัวเข้าหากันนะคะ และก็คอยให้อภัยกันบ่อยๆ มีโอกาสก็หมั่นไปทำบุญร่วมกันบ่อยๆนะคะ ก็จะช่วยส่งเสริมดวงความรักของคุณทั้งคู่ให้มีความสุขมากขึ้นได้ค่ะ ค่ะ ก็ได้ทราบกันแล้วนะคะว่าดวงของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ถ้าเกิดว่าได้ใช้ชีวิตคู่กับคนที่เกิดทั้งแปดวันเลยนะคะ มีความเหมาะสมกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ และก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องไหนนะคะ ก็ได้ทราบกันแล้วค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม พบกับคลิปใหม่ๆจากเราได้ฟ้าใสณภัทชา ฝาก ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ